ธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบ สิบห้า หลังพ่อขุนรามคำแหงเลขสวยน่าสะสมมากๆเลยนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เกี่ยวกับเหรียญสะสมธนบัตรสะสม วันนี้เรามาดูธนบัตร สะสมกันบ้างนะคะ วันนี้พี่จอยได้เงินทอนมานะคะ ก็ได้ธนบัตรอย่างที่เห็นเลยนะคะ ธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเป็นธนบัตรที่มีตัวเลขสวยงามมากๆเลย เป็นธนบัตรหมุนเวียนชนิดราคา ยี่สิบ บาท ปัจจุบันก็หายากมากๆแล้วนะคะ ที่พี่จอยพบเจอวันนี้เลขสวยนะคะ เก้า นะคะ อักษรไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เก้า อี เก้าเก้าศูนย์สาม แล้วก็ เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ถือว่าสวยมากนะคะ หลังพ่อขุนรามคำแหงแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็เป็นธนบัตรที่ใหม่มากนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมาน้อยที่พี่จอยได้มาวันนี้นะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่าถ้าพบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลย เพราะว่านับวันที่จะหายากนะคะ อ่า เป็นธนบัตรที่มีการซื้อขายกัน ในกลุ่ม นักสะสมแล้วนะคะ พี่จอยก็มาให้เพื่อนๆชมว่าตัวเลขแบบนี้เพื่อนๆว่าสวยไหมนะคะ ถือว่าพี่จอยเป็นคนที่ชอบสะสม พอเจอตัวเลขแบบนี้พี่จอยก็ชอบนะคะ อ่า ได้เก็บสะสมอีกแล้วนะคะสำหรับ อ่า ธนบัตร ยี่สิบ บาท หลัง พ่อขุนรามคำแหงของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะคะ ปัจจุบันก็ยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเก็บสะสมก็หา ธนบัตรสะสมที่มีความสวยงามชัดเจนผ่านการใช้งานน้อยนะคะ หายากแล้วนะคะสำหรับหลัง พ่อขุนรามชนิดราคา ยี่สิบ บาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วที่สำคัญพี่จอยได้ตัวเลขที่สวยงามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปจับจ่ายซื้อของก็ลองพลิกดูนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้ดูที่ตัวเลขนะคะ ถ้าพบเจอ ถึงแม้จะเป็น ธนบัตรเก่าๆ ถ้าได้ อ่าตัวเลขสวยๆหรือว่าตัวเลขที่ใกล้เคียงที่จะตองหรือว่า เกือบจะตองนะคะเพราะฉะนั้นก็ เก็บได้เก็บเลยนะคะ นี่ค่ะที่พี่จอยได้มาวันนี้นะคะก็ถือว่าอ่ายังสมบูรณ์มากๆเลยนะคะไม่มีความสึกหรอเลยแต่ไม่ก็จะมีแต่รอยพับนะคะเลขก็สวยนะคะ เก้า อี เก้าเก้าศูนย์สาม แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์สวยมากมีเก้าตั้งสี่ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าพี่จอยชอบชอบแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บนะคะ การเก็บก็คือการออมออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้าออมวันนี้เพื่อให้ ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตหรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้านะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่า ธนบัตรชนิดยี่สิบบาทในอนาคตอาจจะมีค่ามีราคาเป็นร้อยเป็นพันก็อาจจะเป็นได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในช่องพี่จอยขอบอกก่อนนะคะไม่ได้รับซื้อ เหรียญหรือว่าธนบัตรใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่จอยมา บอกกล่าวเพื่อนๆให้รับรู้แค่นั้นเองว่าเหรียญไหนธนบัตรไหนที่น่าสะสม เหรียญไหนธนธนบัตรไหนที่หายากนะคะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ